มะเขือเนี่ย เขาเป็นศัตรูกับพริกไม่ควรที่จะปลูกด้วยกัน มิตรและศัตรูของพืชนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการที่จะใช้สารเคมีอะไรมากมายนะครับ เราปลูกไว้ทาน วิธีการเราต้องรู้ก่อนว่า อะไรปลูกกับอะไรแล้วเขาจะส่งเสริมกันโดยที่เราไม่ต้องไปดูแลมาก ไม่มีโรคไม่มีแมลงมากวนใจ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ในกระถางนี้ผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้เข้าใจ พริก นะครับ ต้นพริก เขาจะเป็นมิตรกับ ใบกะเพรานะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยโรคแมลงอะไรจะไม่มีรบกวนเลยนะครับ แล้วความเจริญเติบโตจะดีมาก ส่วนมะเขือเนี่ย มะเขือเนี่ย เขาเป็นศัตรูกับพริก และก็กะเพราไม่ควรที่จะปลูกด้วยกันนะครับ หรือถ้าปลูกก็ต้องให้ห่างนะครับ เพราะว่าถ้าปลูกด้วยกันแล้วเดี๋ยวจะมีโรคแมลงมา เพราะฉะนั้นถ้าเรายังฝืนเอาเขาไว้อยู่ด้วยกันแบบนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้น เขาจะต้อง ตุยไปหนึ่งนะครับ แล้วต้นที่เขาแข็งแรงหรือว่าเขาทานได้เขาจะอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบ3ต้นแบบที่ผมปลูกนี่นะ ถ้าผมปล่อยไว้นานกว่านี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพริกคือพริกจะโทรม กะเพราจะโทรมแต่มะเขือเขาจะเจริญงอกงามนะครับ เพราะว่า2ต้นนี้เขาจะไม่ไหวเขาเป็นศัตรูกับ มะเขือ